ช่วงที่สองรายการวันนี้ประเทศไทยนะครับกับประเด็นธสถิตในดวงใจไทยนิรันดร์นะครับขณะนี้นะครับผมได้อยู่กับอาจารย์สุวัฒน์ วรรณมณีนะครับท่านเป็นศิลปินอิสระท่านเป็นผู้ที่วาดภาพเขียนสีน้ำมันนะครับครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ ถือเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่มีศิลปินที่มาร่วมรายการกับเราถือเป็นครั้งแรกเลยเพราะทุกทีรายการของเราจะมีแต่
ก็ ครับ
ผู้ที่ทำโครงการต่างๆนะครับ
วันนี้ต้องต้องต้องยอมรับว่า
ยินดีครับ
ครับ
ทีมงานของ โครงการธสถิตในดวงใจไทยนิรันดร์เนี่ยนะครับได้ให้ความร่วมมือ
ครับ
ขนมาแบบประเภทว่ามีทั้งการวาดภาพ
ครับ
แล้วก็มีทั้งศิลปิน
ซึ่ง ครับในขณะนี้นะครับอาจารย์ดินหินท่านก็ยังวาดภาพนะครับอยู่ที่โต๊ะนะครับซึ่งดูกี่ครั้งก็
นะครับ ใช่
รู้สึกประทับใจนะครับซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณที่ท่านมีต่อปวงชนชาวไทย
ครับผม
เดี๋ยวผมขออนุญาตกลับมาที่อาจารย์สุวัฒน์นะครับของอาจารย์สุวัฒน์นี่จะเป็นภาพวาดน้ำมัน
ส่วนมากเป็นภาพวาดสีน้ำมันครับผม
ครับ ตรงนี้อาจารย์ใช้ความรู้สึกอย่างไรฮะถือหรือการเลือกรูปแต่ละรูปอย่างไรในการวาดฮะ
อ๋อครับเรื่องรูปนี้ เลือกยากมากนะครับ
ครับ
เพราะว่า เราต้องใช้ความคิดว่าพอเจอรูปที่ชอบแล้วเนี่ยเราจะจะคิด เรื่องอะไรที่จะวาดรูปนี้นะครับ
ครับ
หมายถึงความรู้สึกนะครับผม
การ การพ้นเรื่องใช่ไหมฮะ
ครับ
พ้นเรื่อง
เป็นเรื่องยากมากนะครับ
ครับ
ก็อยากยกตัวอย่างเรื่องรูปทรงผนวด
ครับ
ผมหยิบรูป เลือกรูปนี้มา เพราะ ได้ความคิดมาจากเรื่องที่พระองค์ท่าน นำหลักธรรม
ครับ
ทศพิธราชธรรม
ครับ
มาพัฒนาประเทศ และมีความเจริญรุ่งเรือง
ครับ
ถึงทุกวันนี้นะครับ
อืม
การการสร้างเค้าโครงอันนี้ที่ที่อาจารย์ได้นำขึ้นใช่ไหมจากภาพ
ครับ
นะฮะอย่างอย่างเงี้ย การสร้างลายเส้น การขึ้นอย่างนี้อาจารย์ใช้เวลายังไงฮะในเรื่องการขึ้นโครงเพื่อออกภาพออกมาพระบรมฉายาลักษณ์
ใช้เวลา เวลาอยู่ที่ความพอใจของ ของการถ่ายทอดนะครับ
ครับ
เพราะว่าบางทีเป็นปีก็ได้เป็นเดือนก็ได้นะครับเพราะว่า
ครับ
เราเราสามารถคิดเรื่องสี
ครับ
เรื่องสีที่จะถ่ายทอดลงไป
อืม
อย่างรูปที่ที่เห็นเนี่ยเป็นเรื่องของความศรัทธา
ครับ ครับ
ครับ
ศรัทธาต่อองค์ในหลวงนะครับ
ครับใช้ใช้เวลานานไหมครับอาจารย์
ครับ
จากภาพนี่ฮะ
รูปนี้เขียน
ครับผมพระทรงผนวดอะฮะ
มาหลายปีก่อน
ครับ
ครับ
ครับผม
อันนี้คือรูปแต่ละรูปที่เลือกมาอันดับแรกที่ท่านจะต้องมีคือหนึ่งศรัทธาละ
ครับศรัทธา
ใช่ไหมฮะแล้วก็ต้องเลือกรูปที่มีพระราชกรณียกิจหลากหลาย
ครับ
อาจารย์วาดไปแล้วทั้งหมดกี่รูปฮะ
อ่า นับนับไม่ถูกนะขอโทษนะครับ
นับไม่ถูกใช่ไหมฮะ
<laughs> ครับผม
อาจารย์จะวาด
ก็แล้วแล้วแล้วแต่เจอรูปแล้วก็แล้วแต่อยากจะเขียนขึ้นมา
ครับ
ครับผม
แล้วจะนำไปโชว์ในงานนี้
อ่ามีมีอยู่หนึ่งหนึ่งรูปในในที่เห็นนะรูปอ่าทรงชุดทหารสีแดงครับ
ครับ ตรงชุดทหารสีแดงใช่ไหมฮะ
ครับ
ครับ
เพราะว่าที่เลือกรูปนี้เพราะว่า อ่าดูแล้ว พระองค์ท่านมีพลังมากครับ
ครับ
และอีกอย่างเป็นประมุข
อืม
ของสี่เหล่าทัพหรือว่าของของประเทศไทย
ครับ
พระองค์ท่านเป็นจอมทัพ
ครับ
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 นะฮะก็เลยเลือกรูปนี้ขึ้นมานะครับ
ครับผม
ครับงั้นเดี๋ยว
นี่ใช่ไหมฮะอาจารย์
รูปนี้เลยใช่ไหมฮะอาจารย์
อ่ารูปนี้แหละครับผม
ครับ อันนี้อาจารย์ใช้ระยะเวลาในการวาดนานไหมฮะ
รู้สึกจะสองเดือนนะครับ
สองเดือน ขนาดขนาดครับที่นำไปโชว์ในงาน
ขนาด ขนาด หกสิบคูณเจ็ดสิบเซนติเมตร
หกสิบคูณเจ็ดสิบเซนติเมตร
ครับผม
ภาพนี้เป็นภาพวาดโดยฝีมืออาจารย์มีเพียงรูปเดียวเท่านั้น
อ่ารูปเดียวรูปเดียวครับผม
ครับ เดี๋ยวเราจะต้องไปติดตามกันในงานนะอาจารย์โรจนศักดิ์
ใช่
นะครับ
ที่ผมกำลังมองในภาพท่านผู้ชมทางบ้านนะฮะคือต้องขอชมว่าในเรื่องของ
ครับ
ความละเอียดของภาพลายเส้นหรืออะไรที่
ครับ
ที่อาจารย์เองเนี่ยใช้เวลา ในการได้ถึงขนาดนี้กี่ปีฮะที่อาจารย์สะสมประสบการณ์จนสามารถ
เอ่อเอ่อ
ใช้ประภาพ
ตั้งแต่เรียนเรียนจบมาเลยครับผม <laughs> ก็ประมาณสามสิบปี
ครับตั้งแต่เรียนจบมาเลยนะฮะ
สามสิบปี
สามสิบปี
ครับผม
รูปไหนเป็นรูปที่อาจารย์รู้สึกประทับใจมากที่สุดฮะ
เท่าที่วาดมาก็ถ้าเกิดพูดก็เกือบทุกรูปแต่รูปที่โปรดที่สุดก็รูปทรงผนวดครับ
รูปที่ทรงผนวดใช่ไหมฮะ
ครับ
ผมมีความละเอียดอ่อนมากผมมองแล้วคิดว่าเออท่านอาจารย์ใช้ได้
ครับเดี๋ยว ครับ อืม รูปท่านสวยๆทั้งนั้นเลยนะฮะแล้วก็เยอะแยะมากมายนะครับ
ครับ
ครับอันรูปนี้ใช่ไหมฮะทรงผนวด
รูปรูปนี้แหละครับผม
รูปนี้คือรูปที่ตั้งใจแล้วก็ประทับใจที่สุด
เพราะว่า ครับ คือมีพระ
ครับผมกำลังจะถามพอดี
พระประจำราชการ
ครับพระนี่สื่อความหมายมาอย่างไรฮะมีความหมายอย่างไร
ด้านซ้ายมีเป็นพระประจำราชการ
ครับ
ของพระองค์ท่าน
ครับผม
ด้านบนสุดก็จะเป็นพระกำลังแผ่นดิน
ครับ
ครับ
ที่มอบให้แต่ต่างจังหวัดทุกจังหวัดนะครับ
ครับผมครับ ครับ
ขวามือ
ด้านขวามือสุดก็คือพระประจำวันประสูติ
ครับ
วันจันทร์ครับ
ครับ
ครับ
อืมนี่คือรูป
แสงเทียนก็คือแสงสว่างที่
ครับ
พระองค์ท่านนำความเจริญไปสู่ประเทศไทยนะครับ
ครับ
ภาพข้างล่างข้างล่างนี้เป็นสัญลักษณ์อะไร
ข้างล่างนั่นคือ
ข้างล่างเป็น ทศพิธราชธรรมเป็นตัวหนังสือ
เป็น
ครับ
ที่นำมา
ดวงสือ
ประกอบ
ครับผม
ครับ
ให้เป็นเรื่องราว
ให้เป็นเรื่องราว
อันนี้คือการ เอ่อเขาเรียกว่าเป็นการพล็อตที่อาจารย์ต้องการสื่อให้เห็นทุกมุมมอง
ครับ
นะครับใน
ก็เกี่ยวกับความศรัทธาทั้งหมดครับ
พระราชกรณียกิจ
ครับ
ครับผม
งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตไปที่อาจารย์ดินหินนะครับ ขณะนี้ท่านได้วาดภาพพระองค์ท่านนะครับสวยงามมากใกล้จะเสร็จแล้วนะครับท่านนั่งวาดมาใช้เวลาชั่วโมงกว่าๆนะครับระหว่างที่รอเตรียมเข้ารายการนะครับผมจะขออนุญาตเรียนถามอาจารย์ดินหินหน่อยครับว่า
ใช่
ทำไมท่านถึงเลือกรูปนี้ครับ ขึ้นมาวาดครับ
คือศิลปินเวลาจะเขียนรูปเนี่ย
ครับ
เขาจะต้องดูว่าแสงเงาดีไหม
ครับ
มุมที่เขาเลือกเนี่ยเขาถนัดไหม
ครับ
ครับ
นะฮะอันนี้สำคัญมากเลยถ้าเกิดรูปไม่มีแสงเงามันจะเป็นแบน
ครับ
ถ้าเกิดมันมีแสงดีๆเนี่ยเขาจะมีแรงบันดาลใจทำให้รู้สึกว่าเออเราจะให้แสงให้ไฮไลท์ให้เงา แล้วก็มันจะทำให้ภาพเนี่ยมันมันมีมิติขึ้นมา
ครับ
ครับ
แล้วการวาดภาพจาก charcoal นะครับขออาจารย์ให้ความรู้นิดนึงครับว่า charcoal นี่คืออะไร
อ๋อ charcoal มันคือถ่าน มันจะมีถ่านอยู่สองชนิดคือถ่านที่เผา
ครับ
กับถ่านที่เป็นแท่งสำเร็จเขาก็คือเอา เอาผงมาทำเป็นแท่งอัดกาว
ครับ
แล้วก็แท่งกลมๆนี่คือแท่งที่เป็นเป็นไม้เผา
ครับ
มันก็จะมีสองแบบตอนนี้ไอ้แท่งที่อัดกลมเอ้ยแท่งที่อัดเป็นแท่งเหลี่ยมเนี่ยมันจะแข็งแล้วก็จะเอาไว้ทำลายเส้น ไว้ล่างเป็นเอาลายรูปทรงภายนอก
ครับ
แล้วก็ อันที่เป็นกลมๆเนี่ยมันคือต้นหลิวหรือว่าเถาองุ่นก็มี นะหรือว่าไม้วิลโลของฝรั่งเขาจะเรียกกันก็เอามาไว้ทำเป็นน้ำหนักพื้นผิวผิวหน้าพวกเนี้ย
เป็นทำเป็นใช้ไฮไลท์ป่ะฮะอาจารย์
แล้วก็มามาทำแสงทีหลัง
อ๋อไม่ใช่
ทำแสงไฮไลท์ทีหลังเพราะว่าไอเนี้ยมันจะลบออกง่าย
ครับ
ครับ
อันนี้หาซื้อได้ที่ไหนฮะอาจารย์
ร้านสมใจจะมี
ครับร้านเครื่องเขียน
ครับ เครื่องเขียน
ใหญ่ๆนะครับ
ทีนี้เรียนเรียนถามท่านอาจารย์ดินหินนิดนึงครับว่าปัจจุบันเนี่ยในเรื่องการภาพวาดภาพแบบ charcoal เนี่ยเด็กในฐานะที่ท่านอาจารย์เป็นอาจารย์พิเศษด้วยนะครับ เอ่อเด็กสนใจเรียนทางด้านนี้เยอะไหมครับปัจจุบันนี้
คือ ในในเมืองไทยไม่มีสอน charcoal
ครับ
ครับ
เวลาเด็กเรียนศิลปะเขาจะรู้จักแต่ดินสอ อี อี
ครับผม
นะไม่ว่าช่างศิลป์หรือว่าอาชีวศิลป์หรือว่าคนที่เรียนต่างจังหวัดหรือว่าในกรุงเทพเนี่ยที่ก่อนจะเอนทรานซ์เขาจะฝึกแต่
ครับ
อี อี
ครับ
ครับ
แล้วเวลาสอบเข้าก็ใช้อันนี้โดยที่ผมเคยถามว่าที่คณะจิตรกรรมอาจารย์ว่าเอ๊ะเขาบังคับหรือเปล่าเทคนิคเนี่ย
ครับ
มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
ครับ
บางปีก็จะบอกว่าฟรีเทคนิคบางปีก็จะบอกว่าใช้ อี อี เท่านั้นนะฮะแต่นี้
ครับ
อี อี เนี่ย เวลานักเรียนเขียนเนี่ยเขาจะต้องทำแบบเป็น cross hatching ก็คือว่าสานเส้น
ครับ
ครับ
ให้เป็นน้ำหนักขึ้นมาซึ่งใช้เวลานานมาก
ครับ
ครับ
แต่ถ้าเกิดเราเขียนด้วย charcoal เนี่ยเราสามารถเอามือถูเป็นน้ำหนักกลางๆแล้วก็ทำไฮไลท์ด้วยยางลบ
อืม ครับ
แล้วมันเสร็จเร็วแล้วเวลา ถ้าเกิดเด็กทำอะไรตรงไหนผิดเราสามารถแก้ได้ง่ายมาก
ครับ
ถ้าเกิดเป็นเส้นเนี่ยนอกจากช้าแล้วเนี่ยเวลาครูจะ จะจะทำให้ดูหรือว่าจะแก้งานนักเรียนเนี่ยมันแก้ยาก
ครับ
ฮะแต่ว่าเนื่องจากว่า charcoal เนี่ย ครูเองเนี่ย ไม่ไม่ได้ไม่ไม่มีความรู้หรือว่าไม่ได้ไม่ได้ศึกษากับมันจริงจังในเมืองไทยนะฮะเขาก็จะเขียนเป็นลายเส้นนี้เป็นหลักนอกจากศิลปินศิลปินก็จะเขียน
ครับ
charcoal แต่ว่าจะเป็นผงเขาเรียกว่าเป็นผงคาร์บอนนะฮะแต่ถ้าเกิดเอา
ครับ
charcoal มีมี charcoal ที่เป็นถ่านเนี่ยเป็นแท่งอย่างเงี้ยเขาก็จะปาดเขาเรียกว่าเกยอง
ครับ
คนไทยจะเรียกว่าเกเกรยองก็คือปาดเป็นเหลี่ยมเป็นอย่างอาจารย์อังคารก็จะปาดเป็นรูปทรงต่างๆเป็นภาพลายไทยบ้างอะไรบ้างอย่างนี้นะฮะ
ครับ
ครับ
แต่ว่าผมเอามาผสมกันผมก็เอาแท่งเหลี่ยมเนี่ยมาทำเป็นลายเส้นแล้วก็ใช้ ใช้แท่งที่เป็นแท่งกลมที่เป็นเป็น soft charcoal ก็คือถ่านเผาเนี่ยหรือเถาองุ่นเนี่ย เอามาทำเป็นน้ำหนักมาผสมผสานกัน
ครับ
นะซึ่งทำให้เขียนง่ายขึ้น
ครับ
แล้วก็ผมก็ทดลองเทคนิคนี้แล้วไปสอนเด็กเด็กเขาทำได้ไว
ครับ
อืม
ครับ
ในในเมืองไทยมีมีกี่เอ่อมีกี่สถาบันที่มีสอนเรื่องพวกนี้ฮะอาจารย์
ไม่มีนะ
ไม่มีนะครับ
มีที่ม
ชาโคไม่มี
ขออนุญาตก็คือมีที่รังสิตที่เดียวเหรอครับ
มันคือผมเอามาใช้แล้วก็เอามาใช้สอนทดลองสอนเด็ก
ครับผม
อื
แล้วก็ได้ผลดีแล้วผมก็พยายามเผยแพร่เพราะว่ามันแม้ว่ามันจะแพงหน่อยแต่ว่ามันทำงานได้ไว
ม
ครับ
เพราะว่าที่อังกฤษเวลาเด็กเขาเรียนศิลปะเขาต้องใช้ charcoal เผา
ครับ
เขาเรียกว่าไม้วิลโลของอังกฤษแต่มันคือต้นหลิวของคนจีน
อืม ครับ ครับ
เรียนเรียนถามอาจารย์ฮะอ่าถ้าเราใช้ดินสอ E กับถ่าน charcoal ภาพที่ออกมาเนี่ยมันมีความแตกต่างยังไงฮะ
ให้ให้ความรู้สึกต่างกัน คือความรู้สึกของการเขียน charcoal เนี่ยมันจะให้ความรู้สึกมันหนักแน่นกว่า
อืม
เพราะว่าเราจะขึ้นน้ำหนักรวมๆแต่ถ้าเกิดเราใช้เส้นสารเนี่ยมันจะดูเป็นงานนักเรียนมัน
ครับ
ครับ
จะเป็นงานที่เป็น master ของ ครูหรืออะไรมันไม่ค่อยได้อารมณ์มันไม่ค่อยได้เนื่องจากว่าเส้นเนี่ยมันบังคับของเราทำเราทำน้ำหนักรวมๆไม่ได้
ครับ
ครับ
มันต้องเขียนเป็นเส้น
ครับ
อย่างที่
อันนั้นผมถามอาจารย์ดีกว่าครับนะครับว่า
อ๋อใช่ใช่
ตอนนี้อาจารย์วาดรูปพระองค์ท่านนะครับอาจารย์รู้สึกอย่างไรบ้างครับ
คือคนที่จะเขียนรูปในหลวงเนี่ย
ครับ
จะต้องมีความรักพระองค์
ครับ
ถ้าเกิดเขาไม่รักพระองค์เนี่ยเขาก็จะไม่ไม่อยากเขียนอันนี้ผมผมมันนึกทีหลังนะ
ฮะ ครับ
คือผมเองเนี่ยเขียนในหลวงมาตั้งแต่ปีหนึ่งหนึ่งเนี่ย เขียนเพื่อเพื่อจะแสดงงานตั้งแต่พระองค์ยังทรงมีชีวิตอยู่
ครับ
แล้วก็ก็มีจำหน่ายได้บ้างเป็นยังชีพบ้างและขณะเดียวกันเราก็อยากจะ
ครับ ครับ
อยากจะเขียนให้พระองค์ท่านเนี่ยให้เยอะๆให้มากที่สุด มีความฝันลึกๆว่าอยากจะให้พระองค์ได้เห็นภาพเขียนของเราแล้วก็มีกำลังใจจะได้หายป่วย
อืม ครับ ครับ
แต่เนื่องจากว่าเราไม่มีโอกาสที่จะไปถวายงานท่าน
ครับ
พระองค์ท่านจนกระทั่งพระองค์สวรรคต
ครับ
เราก็อยากจะทำความดีต่อโดยที่งานที่เราเขียนทั้งหมดเนี่ยเราอยากจะให้คนไทยได้เห็นเยอะๆก็เราก็เลยเขียนพระองค์ต่อมาเรื่อยๆเรื่อยๆตอนนี้กำลังจัดนิทรรศการอยู่ที่
ครับ
River City
ครับผม
เป็นเป็นภาพของพระองค์
ครับ
อ๋อที่ริเวอร์ซิตี้ตรงเจริญกรุง
ที่ที่จะให้เห็น เจริญกรุงศรีอยุธยา
แล้วตรงนั้นจะเป็นศูนย์รวมอ่าภาพ
ครับ
เป็น
โดยตรง
Art and Antique เป็นพวกช้อปปิ้งคอมเพล็กซ์
Art and Antique ครับ
นะฮะก็คืออยากจะให้คนไทยเห็นว่าอ้อมีคนที่รักในหลวงและเขียนในหลวงเยอะมาก
ครับ
นะผมก็พยายามจะรวบรวมคนที่เขาเขียนในหลวงเนี่ยจะจัดแสดงปีหน้า
ครับ
ผมจะเขียนให้มันได้พันรูปเพื่อที่
พันรูป
ครับผม
จะให้ เอาไปแสดงจัดนิทรรศการแล้วก็รายได้จากการจำหน่ายภาพก็บริจาคการกุศล
ครับ
อืม
แล้วภาพของอาจารย์จะไปอยู่ในงานธสถิตในดวงใจไทยนิรันดร์
ครับ
จำนวนเท่าไหร่ครับ
สองรูปนะฮะ
สองรูป
ครับ
เป็นรูปพระราชกรณียกิจอย่างไรครับ
ส่วนใหญ่ผมจะเขียนเป็น portrait
ครับ
portrait ก็คือว่าจากหัวถึงไหล่
ครับ
ก็จะแสดงถึงเรื่องเส้นน้ำหนักและว่าอารมณ์ของภาพมากกว่าที่จะไปเป็นกิจกรรมต่างๆ
ครับ
ก็จะเป็นใบหน้าพระองค์ท่านแต่ว่าเพียงแต่เปลี่ยนมุม
ครับผม อืม ผมขออนุญาตอาจารย์หยิบรูปภาพต้นฉบับกับที่อาจารย์กำลังวาดเปรียบเทียบกันหน่อยให้ท่านผู้ชมชมหน่อยได้ไหมครับว่าแตกต่างกันอย่างไร นะครับ ตอนนี้นะครับ
คือเวลาเราเขียนรูป
ครับ
ภาพเนี่ยเราจะต้องสร้างให้มันมีลักษณะเด่นพิเศษเป็นลักษณะของเราเองมากกว่าภาพถ่าย
ครับผมครับ
เราต้องหาเอกลักษณ์มาเรื่องการใช้เส้นน้ำหนักพื้นผิว
ครับ
ซึ่งเราจะต้องคิดของเราขึ้นมาให้มันรู้สึกว่ามันเป็นภาพที่มันมีความกลม
ครับ
เหมือนกับเป็นภาพที่เป็นสามมิติ
ครับ
ซึ่งถ้าเกิดภาพถ่ายจะดูแบนๆ
ครับ
ต้นฉบับนั่นคือภาพถ่าย
อันอันนี้เป็นภาพถ่ายแล้วผมไปปริ้นออกมา
ครับ
อืม
ครับ
โอเค
จาก อาจารย์จากภาพนิดหนึ่งเป็นลายเส้นจากจากลายเส้นถ้าเปรียบเทียบถ้าขออนุญาตต้องชมแล้วว่าอาจารย์ดินหินก็ไม่เป็นรองนะฮะในเรื่องของการเขียนภาพ
เส้นคมมากนะฮะ
ใช่ครับผม
ผมยืนดูตั้งแต่อาจารย์เริ่มลงลายเส้นแต่เริ่มแรก
ครับ
ที่มานั่งรออยู่ที่สถานีนะครับ
ครับ
ท่านก็ตั้งใจวาดแล้วก็วาดมาเรื่อย ตอนนี้รายการผมก็เหลืออีกประมาณ ยี่สิบ นาที
เราดูตอนจบที่ท่านจะเขียนสำเร็จ
เดี๋ยวเดี๋ยวในช่วงท้ายเรามารอดูตอนจบว่ามีความแตกต่างอย่างไรกับเริ่มแรกนะครับ
เราเราไม่ได้กดดันอาจารย์นะครับ
<laughs> นะครับ วันนี้วันนี้ถือเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับ ที่องค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรมเรานะครับ ได้เห็นภาพสวยๆงามๆเยอะแยะมากมายนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตพักเบรกก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาคุยกับคุณนิวัฒน์อีกรอบหนึ่งครับ ถึงงานธสถิตในดวงไทย ในดวงใจไทยนิรันดร์ครับ พบกันช่วงหน้าครับ